สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT เองนะ วันนี้เราอยู่ใน map Funky Friday เช่นเคยนะครับผมแน่นอนก็ช่องผมมีแค่นี้แหละ วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับผู้เล่นเช่นเคยนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกันอยู่หรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ทุกคนทุกคนโจมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านขาย Robux แบบ VIP Server rate 7และตอนนี้เนี่ยทางร้าน Lawabux ก็ปรับ rate ส่ง game pass ใหม่ด้วยนะครับ เป็น rate 10 เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Fighter King Legacy Blox Fruits แล้วก็ map อื่นอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วง และมีแอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ iHAVECPU ครับผม ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ มาเลย หนุ่มเกเรมาแล้ว เอ้ากดเริ่มเลยเหรอ test ปุ่มแป๊บ ปุ่มยังเหมือนเดิม โอเค เราไม่ได้ปรับอะไรอยู่แล้วนะ เฮ้ย ดูโน้ตเขาดิ โน้ตเขาเป็นโน้ตทิกกี้อ่ะโคตรเท่อ้าว อ๋อเขาแหลกเขาแหลกฮะเฮ้ยเขาแหลกอะคุณดูดิ <laughs> เฮ้ยดีเลยมากดีเลยมาก เขาดีเลยจัดเลยโอ้ไม่ก็เฮ้ยเขาแหลกแบบอ๋อโอเคมาละ <laughs> โอ้ปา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 ม <laughs> ดูดิเขาไม่มีโน้ตเขาก็กดอ่ะ <laughs> โอ้โห มา 54 ตัวละ เปลี่ยนเน็ตใหม่เถอะจริงๆ <laughs> ขอร้อง เน็ตกระตุกมาก ดูดิเขายังกดอยู่เลยอะดูดิ <laughs> เฮ้ยกดอะไรไอ้หนุ่มกดอะไรใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นกดอะไรกดอะไรใจเย็นใจเย็น โอเค โอ้โอ้เจอแล้วเจอคู่ต่อสู้แล้วนี่ไง นายชื่ออะไร แรนดอมโฮบู47 ล้านเอ้ยเราก็สกอร์ประมาณ185 ล้าน นิดเดียว ให้นายเลือกเลย เราให้เกียรตินายนายเลือกอะไรก็ได้เราไม่เลือกหรอกเราถ้าเราเลือกเราก็เลือกแต่เพลงเดิมๆใช่ไหมเอาด่าอะไรดีอะประเด็นอะ นี่แล้วกัน อะไรฮีโร่ฮีโร่นะแวบๆเหมือนจะเห็นไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเค ดูตัวผมเลย โอ้โอ้
3, 2, 1, go!
อุ้ยโน้ตดำว่ะ โอ้ โอ้ โอ้โน้ตดำ อ้าวไม่ปล่อยพลาดอ่ะ ทำไมปล่อยพลาดอ่ะ คืออะไร ทำไมอ่ะ คืออะไร เอาออกเหรอ อ้าวโดนแม่เรียกแน่ๆเลย อ้าวหายเลยเว้ยคุณ อ้าวออกไปแล้ว <laughs> โอ้ my god เขาโดนแม่เรียก โอ้ไม่นะน่าสงสารจะมัด ไม่จริงเขาโดนแม่เรียกแล้วเขาออกไปเลยมันจำเป็นต้องย้ายเซิร์ฟนะเฮ้ย แอบเปิดโหมดงั้นเหรอแอบเปิดโหมดโอ้ baby blue เฮ้ยเพลงนี้เพลงอะไรวะไม่คุ้นจัง มือเคยเล่นเลย ต้องลองดูแล้วแบบนี้ โอ้ย 2-1 ไม่ถือว่าลุม <laughs> ตัวประกอบมาแล้ว อ๋อคนละเพลงว่ะ Give Normal เพลงอะไรอ่ะทำไมฟอนต์ตัวอักษรตัวใหญ่จัง โอ้ยโอ้บีบอย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เราจะไม่แพ้เด็ดขาด ผมมองไม่เห็น status เขานะว่าเขาพลาดอะไรเท่าไหร่เพราะว่า เราต้องให้คนที่อยู่หน้าเราครับคนที่อยู่หน้าเราเขาจะมองเห็นนะครับผม แล้วทำไมเบคอนมันบังอย่างนี้เนี่ย โอ้ ทำไมโน้ตเป็นงี้วะ เดี๋ยวเขาไม่เล่นน่ะไอคนเนี้ยมันไม่เล่นเพิ่งเห็นแกหักหลังฉันอย่างนั้นเหรอแทนที่แกจะเล่นแต่กลับไม่เล่นเหรอ นี่แก เกินไปมุ้ยไม่นะผมโดนหักหลังย้ายเซิร์ฟแล้วย้ายเซิร์ฟอีกอ่ะคุณผู้หญิงผมให้คุณผู้หญิงเลือกเลยย้ายเซิร์ฟแบบย้ายเซิร์ฟบ่อยมากตอนเนี้ยเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเล่นด้วยเฮ้ยเพลงอะไรวะ บลูเพลงน้ำเหรอ ใช่ไหม ไอ้น้ำกับไฟปะวะ ขอดูดิ อ๋อไม่ใช่เพลงมังกรโอเคเลือกก็ได้ เอาด่านนี้นะ มายังไงก็ได้ได้หมดถ้าสดชื่น มาเลย Come on baby
3, 2, 1, go!
หนุ่มกล้ามโตนี้จะปราบนายเองเอ้ยคุณเอง ไม่เพลงอย่างงี้วะ สอง โอ้ เฮ้ยใครมาบังเนี่ย อ๋อจบแล้ว <laughs> เกียเรนมากโอ้โหเขาเดินแหลกๆเฮ้ยเอาคนนี้ก็ได้มา ตัวไนกี้นั่นคืออะไรวะน่ะ boxing match ได้เลยไม่รู้ว่าจะเล่นไหวหรือเปล่านะเพราะว่าคีย์บอร์ดมันเป็นคีย์บอร์ดใหม่ไม่ใช่คีย์บอร์ดเก่า โอเคปรับ hard อ่ะ โอ้มาแล้ว โอ้ my god 3 นาที โอ้3 2 1เฮ้ย เฮ้ย10 ตัวแล้ว คีย์บอร์ดใหม่ยังไม่ชิน เดี๋ยว ขอฟื้นคืนชีพแป๊บ <coughs> โอ้ เขาแหลกอีกแล้วว่ะทำไมจะแต่คนแหลกวะเนี่ย มา ต้องมีท่อนรัวแน่ๆรัวมากอะ โอ้ว่ะ ตึ๊ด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  โอ้ย เอ้50 แต้ม50 แต้มเจอแต่คนแหลกๆอะทำไมกันนะ
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.